สำเร็จง่ายๆ แค่คุณฝึกฝนนิสัยนี้นะคะ นิสัยทั้งสามที่ krusunny นำมาฝากในวันนี้ หากคุณได้ลงมือฝึกฝนลงมือทำไปพร้อมๆกัน คุณสำเร็จยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอนค่ะหนึ่งเลยนะคะ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความฝันของคุณนะคะ ทุกการเชื่อมั่นเท่ากับความสำเร็จค่ะ วันนี้หากเราไม่เชื่อมั่นว่าเราสำเร็จได้เราก็ไม่มีทางสำเร็จ ดังนั้นแล้วจงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในแบบฉบับของคุณเพราะทุกคนนะคะ มีความเชื่อมั่นอยู่ในตัวอยู่แล้ว ขอเพียงแค่เราดึงมันออกมาและฝึกฝนพัฒนามันต่อไปค่ะ คนสำเร็จทุกคนเขาก็ฝึกฝนกันทั้งนั้นนะคะ ความเชื่อมั่นเป็นทักษะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถดึงออกมาและ ความเชื่อมั่นนั้นเท่ากับการสร้างความจริง ดังนั้นจงเชื่อในตัวคุณ จงเชื่อในความฝันของคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแบบง่ายแน่นอนนะคะ จงฝึกฝนนิสัยของการเชื่อมั่นในตัวคุณให้เพิ่มขึ้นในทุกๆวันค่ะ และนิสัยที่สองเลยนะคะ วันนี้ก็คือคุณต้องฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนมีวินัยนะคะ วันนี้คุณปรารถนาความสำเร็จ ดังนั้นแล้ววินัยเท่ากับนิสัยอย่างหนึ่งของคนสำเร็จค่ะ เพราะคนสำเร็จนั้นมีวินัยทำความฝัน มีวินัยที่จะมุ่งมั่นนะคะ พัฒนาเรียนรู้ตัวเองตลอดเวลาค่ะสำคัญที่สุดเลยนะคะ นิสัยที่มีวินัยนี้นะคะ ยิ่งใหญ่มากจงฝึกฝนนะคะ และนิสัยที่สามเลยก็คือ คุณต้องดูแลจิตใจคุณนะคะ ให้เป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลา คิดดีคิดบวกสิเสพสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นบวกมันก็จะทำให้คุณมีความสุขค่ะ มันเวลาที่เราคิดดีคิดบวกนะคะ ใจเรามีความสุขจิตของเรามีความสุขนะคะ อารมณ์ของเราก็ดีและอารมณ์เท่ากับอนาคต อนาคตของเราจะดีได้ขึ้นอยู่กับการที่เรามีอารมณ์ดีหรือเปล่า ฝึกฝนดูแลหัวใจของคุณให้เป็นคนที่คิดดีคิดบวกแปลความหมายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเป็นสิ่งที่ดีค่ะ นี่แหละสามนิสัยนี้นะคะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอนค่ะ และมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันกับ krusunny TV ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ